ไปไหนมาเชฟ
ไปเอาฟางมาเนี่ยจะทำอกไก่เลยวันนี้
ว้า
เมื่อวานเราทำไก่ อังกอร์ไปแล้ว
อ่า
วันนี้เดี๋ยวเราอบปี๊บอุตส่าห์เอาปี๊บมา
น่ารักจริงๆ
อุ่นรักอุ่นกาย อุ่นใจจากไออุ่นของเธอ
เดี๋ยวนี้ทำอะไร
เนี่ยเดี๋ยวขนมีดก่อน
เดี๋ยวทำ
วันนี้จะทำไก่อบ ไก่อบฟาง
อ๋อแก้มืออ่ะ
อ่า สมัยเด็กผมว่ามาเล่นอยู่นี่แหละ
อ่า มีกี่เมนูวันนี้
เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำอะไรมั่ง
อ่า ครับ
ก็
แต่ไก่อบฟางแน่ๆละ
แรกๆเลยแบบว่าต้องไก่อบฟางโชว์วิธีอบฟาง
ครับ อ่าแก้มือ
อ่า เนี่ยมึงรู้ป่าวว่าหมู่บ้านนี้ทำไมชื่อวังตะเท้า
ทำไมอ่ะ
หินดาดเนี่ยแต่ก่อนน่ะไอ้ตะเท้า ชื่อคนนะ
อ่า
ชื่อเท้า เขาเรียกกันตาเท้าตาเท้า
อ่า
แล้วแกก็มานั่งรับมีดอยู่นี่แหละหินดาดนี่แหละ
อ่า
รับมีดนี่แหละแล้วไอ้เข้มาไอ้เข้ฟาดไอ้เข้เอาหางฟาดแก
อ่า
แกเอามีดรับไอ้เข้หางขาดเลย
อ่า
เออแล้วเขาก็เลยตั้งชื่อวังตาเท้า
เหรอ
มันเป็นวังเออก็เลยวังตาเท้า
อ๋อ
นั่นแหละที่มาของวังตาเท้า
นี่เรื่องจริงเลยป่ะ
จริงไม่จริงไม่รู้แต่ก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็กเขาเล่ามาให้ฟังเพราะข้างบนนู้นน่ะมันจะเป็นน้ำลึกใช่ไหมแล้วมีลงไปมันจะมีถ้ำ
อ๋อ มีถ้ำมีอะไร
มีอะไรอีกใช่อ่ะเนี่ยมึงดูเห็นไหมแต่ก่อนมันจะมีศาลตรงนั้นอ่ะ
นี่เหรอไปทางนี้เหรอ
ครับมันอยู่แถบนี้หมดเลย
จระเข้นะ
ครับ
อ๋อเคยเจอป่ะ
ไม่เคยครับเห็นเขาเล่ากันมาตั้ง
เหรอ
ผมอยู่ตั้งแต่เด็ก
อ๋อโอ้ยลูกมือเยอะว่ะวันนี้
ล้างขาดหน่อย
เออ
ครับล้างขาด
เย้เชฟใหญ่ลูกมือเยอะจัด
อ่าเป็นไง
เอ้ลูกมือลูกมือ พี่เต้
อะไรอะไร
อันนี้เรียกว่าอะไร เนี่ย
ตะไคร้ครับ
อ่า
อันนี้ ใบมะกรูด
อ่า
อืมน้ำปลาเพื่อน
ซอสหอย
เนาะในช่องเลย เออ ไปไป
โอ้ยพี่ตาชอบนะน่ะอย่างนั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยอะไรยัดตูด
ไอ้
ใช้คำว่าสอดสอดตูดดีกว่า
จัง เออ
เออ
เฮ้ยสอดตูดก็ไม่ได้
จอจูดเนี่ยเอ้ย
สอดไส้
ฮะ
เฮ้ย
สอดใส่
ฮะ
เฮ้ย
ไม่ดีเลย
สอดใส่เหมือนจะดีสอดใส่อ่ะ
เรือไก่มั้ง
นี่รอกิน
ใช้คำว่าใส่ไส้
เชื่องใช่ปะ
ใส่ไส้
เออยัดเครื่องอะไรก็ว่าไป
อ๋อ ว้าใช้ขวานด้วยโคตรเท่เลยเชฟ
ไหม
มันจะได้สุกไวๆ
อ่า นี่ก็จะพฤหัสแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่จะได้สุกแค่
อ๋อ
คนละสุกกัน
นี่ลูกมือพี่ก้องชื่ออะไรครับ
ชื่อโฟกัสครับ
โฟกัส เหมือนจะไปให้อาหารจระเข้อะอะไร
โอเค
มะขาม
โอ้แสดงว่าไม่ตลก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ขามอันนี้มะขาม
อ๋อ อ๋อ อืมหวาน ต้นไหนวะเนี่ย
โอ้ยผมแต่ก่อนผมแม่งผู้หญิงแม่งชอบด่าผม
อ๋อ ทำไมอ่ะ
ว่าผมไม่มีค่าพอ
ไม่ค่า
อ๋อ อะไรกี่ช่องเนี่ย กี่ช่องเนี่ย
เพิ่งเคยใส่ครั้งแรกนะ
เออเหมือนกันแหละเครื่องต้มยำ ผมว่าได้
เป็นอกไก่ต้มยำ
เออ อันนี้ไก่บ้านอะไรนะไหน
มันก็ feel เหมือนไก่อบสมุนไพร
ไก่บ้านอะไรนะ
ไก่บ้านสองชั้นข้างล่างเป็นปูนข้างบนเป็นไม้
อยากจะเอ่ยคำลา ให้เวลากลับลงที่เดิม ขอชีวิตเดิมเดิม ที่เคยอิ่มเอิมหัวใจ ใช่จะหวันจะไหว
เฮ้ย กุ้งสดๆเด้ อืม ดูดูเนี่ย นัวนัว
โอ้ยยังเต้นอยู่เลยไต
ไม่ไม่มีมะนาวอ่ะ
เออไปซื้อมะนาวด้วย
โอ้ยไม่มีมะนาว
ตะไคร้มาเป็นต้นงี้เลยเหรอ
เออเด็ดเอาเลย นี่เขาก็ให้มาแล้วนะ
อ่ะ
เขาขายอยู่
นี่ทำขั้นตอนไหนต่อเนี่ย
นี่ก็จะ ซอยตะไคร้ใส่ เดี๋ยวรอไอ้ใจไปลองไปหามะนาวมา
ปกติซอยเก่งไหม
ว้า
เชฟบ้านไหนใช้ขวาน เชฟซิ่งเชฟขวานซิ่งนี่ว่ะ
อ่าเชฟ เชฟอาหารป่า
เลี้ยงขวานซิ่ง
ไม่ใช่เดี๋ยวมึงมานั่งคืออะไร
นั่งดูไง
ระแวงไปหมดเลย
เออ
มาช่วยดูช่วยหยิบช่วยจับ
มึงจะมาข้างหลังกูทำไมอ่ะ
ก็ดูข้างหลังก็ตรงนั้นไม่เห็น หลอนไหมเนี่ยมึงแอบยังดูอยู่ไหมเนี่ย
ไว้ใจใครไม่ได้อะทีเนี้ย
ยิ่งกว่าเสพอีกอะเจอไอ้เหี้ยพวกเนี้ยหลอนน่ะ อ่ามากันใหญ่เลยทีนี้
ดูไว้ไม่เคยเห็น แต่ฟาง ดูนิ้วเดี๋ยวนิ้วขาด
ไปนั่งตรงนู้นไหมมันบังแสงไป
อะไรอะดูไม่ได้ไงหวงตูด
นี่มาอีกคนแล้ว
กระโดดกระโดด
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มาไปว่ะ
อันยังไม่ตายเลย
เอ้าโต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 ดอกกระเจียวบานอีกไม่นาน ยัง ยัง
โดนเบรกเฉยเลยอ่าหน่วยกล้องด้วย
ยัง
นี่เป็นไง อ่า เออ มะนาวจากไหนดีวะ
มะนาวมีมะนาวไหมนะบ้าน
ซื้อต่อไป ไปเอาไป
นั่นด้านไหนมีร้านค้าแถวเนี้ย
ไปเอามะนาวให้พี่มา
มะนาวกับพริกป่น
ไปจ้า
ไปเอาบ้านญาติให้
อ่า
เออไป
คนเนี่ย
เอามะนาวพริกป่นได้ด้
อ๋อ
ลอง นี่ขนาดยังใส่เครื่องไม่ครบนะเว้ย
จะอยู่นี่เปล่าปี๊บอ่ะ
นี่ได้มะนาวแล้ว
อืมเปรี้ยว
เปรี้ยวป่ะ
ไงล่ะ
จีจ้าสมาร์ทจ็อกนะ
โคตรดีอ่ะ
นี่
แล้วเพิ่มพริกไปหน่อยนะ
รับรองว่าซิ่งป่ะ
รับรองว่าซิ่ง
เอ๊ะเอาพี่เดย์ลอง
อะไร
อยากกินบ้าง
จริงรสชาติจะต้องแบบว่าเผ็ดเผ็ดมากอ่ะ เผ็ดเผ็ดแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว
เฮ้ยกินแล้วเต้นนะเว้ยกุ้งเต้นโต๊ะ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 ถึงโต๊ะถึงดึงดึงถึงโต๊ะโตเอมาคอมโต๊ะตอมตอมโซเดมาคอมเดมาคอมบอมบอม เซเดราบอมเดกอมบอมตำตำตำกรัมดังกรัม
นี่ใครกินแล้วจะเต้นใครกินแล้วจะเต้นไอ้ไต
ไม่ไม่กินแล้วอิ่ม
เอา ชิมซะหน่อย
อ่ะพี่กินอ่ะพี่กินอ่ะ
เต้นนะ อย่างชอบเลยในเมนูเนี่ยกูเนี่ย
ก้องทรงเอรับรองว่า
ซิ่งคบก็ข้าเบื้องแต่ปัดก็ซิง ก็ซิงกูตาตาเถือนเสียงเพลงดังติงติง ดึงดาวไงเพลงช่องก้องทรงเอมันอยู่แล้ว
เพลงหยุดแล้ว
ถ้าอีกคำนึงนี่จะเต้นไม่อยู่เลยเอ้า
เอ้า
เลยแล้ว
ตึงตึงตึงอีกคำหนึ่งจะเต้นลำไทยลำไทยอันนี้ลำไทย
เต้น
เตงเตง อีกคำหนึ่งเต้นไมเคิลเออ ตึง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  อีกอันหนึ่งเต้นแบบตู้ดิเลก สาวบางโพนั้นโก้จริงๆเต้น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 ตู้ดิเลกเต้นงี้เหรอ
โต๊ะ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 
ตึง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 โต๊ะตึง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 โต๊ะตึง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 
โตเดมาคอม
อร่อย
โตเด
มารอเต้นท่อนเนื้อร้อง
อ๋อ
โต๊ะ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 
มีไหมมีไหม
มีมีมีอะไร
มีน้ำปลาเพิ่ม
มีข้าว
มึงหิวแล้วแหละ
เนี่ยสัตว์ น้ำ โต๊ะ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 ถึงจะถึงถึง
คนนี้ให้เล่นอะไรก็เล่นนะ
เอ้ย โอ้โหพอเถอะ
มาช้า
ไอสัตว์กุ้งย่อยแล้วมั้ง
เชฟกูไปไหน อ๋อเชฟอยู่อ๋อ
เดี๋ยวทำไก่อบฟางต่อพี่ต้า
นี่เล็บไว้เด็กแมนยูไว้เด็กแมนยู
คุณปิ๊บ
แมนยูกากแมนยูแพ้เอาปิ๊บหัว
ลิเวอร์พูล
แพ้ที่ไหนกูเสมอกูก็เสมออ้าวก็คุมไปดิ
มาแล้วครับท่าน
อ๋อนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เด็กเด็กเดินของมาแล้ว เด็กเดินของ ยี่สิบบาท ให้ไปยี่สิบบาท
เหรอ
ให้ไปยี่สิบบาทได้ เด็กคนนี้ไว้ใจได้อยู่แล้วสามอย่างโชว์ได้มีอะไรบ้างอย่างที่หนึ่งมะนาวอย่างที่สอง
มะนาว พริก
ข้าวคั่ว
สาม
ข้าวคั่ว
เอากว่า
นี
โอ้โหเราเยอะ
เฮ้ ย
่
ด้วยได้มาเยอะด้วย
ยอด
สุดยอดยอด
ยอด
เออไอ้นายกูก็ลืมให้เอาเบสมาด้วย มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย ไอ้เหี้ยแล้วหัวกูโตด้วย แม่งสีหมดเลย
โอ้ยนี่ใส่พริกเข้าไปโคตรเด็ดอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยข้าวคั่ว
จะหมดอยู่แล้ว
ใส่อีกใส่อีกเออ
เอาไปลอยอังคาร
ทำไมอ่ะ
กระดูกใครวะเนี่ย
แหมเขาคั่วไอ้เหี้ยไม่ใช่ผงกระดูกเฮ้ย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 จริงไหม
อ๋อ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
อุ้ยแต่ข้าวคั่วแล้วแม่งหอมเลยอ่ะ
กูเนี่ย
อันนี้มะนาวอันนี้ข้าวคั่ว
เออ เออ
อืม
อันนี้ปลา
มีแต่ข้าวคั่วแล้วก็อร่อย
ไม่ผักแก้ม
ดูดิเนาะ
แก้มมาแก้มมาแก้ม
เอ๊ะ กินกับแก้ม
นี่
เอ๊ะ
เรื่องเดียว
ไง
โคตรดี
เอาลองให้นายชิม
นายนายลองนายลอง
ครับกินครับกิน
พอแล้วพอแล้ว
ที่ก็ ไงอร่อยป่ะ
รับรองว่าซิ่ง
รับรองว่า ซิ่ง
นี่
กินเสร็จแล้วพูดนะ
กินเสร็จแล้วพูดเลยอร่อยอะไร
อร่อยอร่อย
อะไรเว้ย
อร่อยครับพี่
อ๋ออร่อยครับพี่
อ่า
อ๋อแล้วกูไม่เต้นได้ป่าวะกูปวดขาเมื่อกี้เต้นตั้งไมเคิล
เออ เออ เออ
ตู้ดิเลต
ไม่เต้นไม่กี่เพลงเอง
แต่ว่ามันเป็นกุ้งเต้นต้องเต้นต้องเต้นต้องเต้น
เต้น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 
เต้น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 
พี่เต้พี่เต้
ยี่หาอร่อยจริง
นะมาลองนะ
อร่อยกว่าเมื่อกี้เยอะเลย
เออพอใส่ข้าวคั่วไปนะ
เครื่องมาครบแล้วไง
เหมือนมันแบบเข้มข้นขึ้นอ่ะ
ได้มันหอมกลิ่นข้าวคั่ว
เหมือนมันดัน
ได้
มันดันมะนาวดัน
แล้วแล้วทุกคนว่า
พริกขึ้นมา
ได้กุ้งสดอ่ะกุ้งสดเลยนะ
อืม
อืมสดจริง
สดเลยอ่ะ
เต้เต้มาลองเต้มาลอง
มันจะกินได้ไง
พี่เต้
เต้มากิน
ไม่มีอีกเมนูนึงก็ทอด ทอดกุ้งทอด
ปึ๊บ อร่อยไหม
โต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 ตึงโตตึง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 เนี่ยตึงตึงตึง
อร่อยไหม
อร่อยไหม
รับรองว่า
นี่ พอดีปะ ต้องเอาดินอุดไว้นะ
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้นี่มันเข้าไงฝุ่น
กันอากาศเข้าเหรอ ควันนะ
เออควันเข้าไอ้
นี่แผนกหาดินเหนียว
ถ้าไอเดย์ไม่มาทำไม่ได้นะ
เออไม่มีคนหาดินเหนียวเนี่ย
อร่อยไหมโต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 ถึงโตถึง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 
เมื่อกี้ฟางเปียกไปทีนะ ไอ้นี่มันได้ยินนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันฟาง
ทำลา
นั่นฟัง
ให้เวลาหยุดลงที่เดิม ขอชีวิตเดิมเดิม
เฟล
โหนี่ไมเคิลเฟลป์เหรอเนี่ย
โอลิมปิกนะฮะไมเคิลเฟลป์ก็วิ่งมานะครับวิ่งมาเพื่อที่จะจุดคบเพลิงนะครับ
ครับผม
ก่อนจะจุดวิ่งมาเนี่ยกระโดดลงน้ำแล้วขึ้นมาจุดครับ
เฮ้ยโอเคครับจุดคบเพลิงเปิดพิธีนะครับ
เออ
โอเคครับกับอ่าตอนนี้ประชาชนกว่าเจ็ดร้อยล้านคนดูการถ่ายทอดสดอยู่นะครับกับพิธีเปิดนะครับโอเคไมเคิลเฟลป์ไมเคิลเฟลป์ก็
ฝั่งนี้ได้เลย
จุดได้รอบเลย นะเราก็จุดคบเพลิงเรียบร้อยนะครับกับการ
อ่าถือว่าเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะฮะ
เย้ตบมือ
เอ
บาโยบาดาดาเพื่อนกันมาแล้วนะสูตรเบาเก่าให้พาไปไกล เสียงหัวเราะลอยขึ้นฟ้าคลอจังหวะโดนใจคืนนี้ไม่มีใครเหงาเพราะเรามีเพื่อนกันไงนั่งล้อมวงตรงนี้กับเพื่อนกันคนดีเปิดไฟสลัวจัวก็ยิ่งมี
ไอ้นายเชียร์ทีมอะไรเนี่ย แมนซิตี้เฮ้ย
feel ดี
อะไรนะพี่ตา
อันนี้ก็จริงๆกูเช่าพื้นที่จัดอีเวนต์วันนี้
อ๋ออันนี้เป็นพื้นที่
จริงๆอ่ะจะมี
ไม่ได้ฟรีใช่ไหมเนี่ย
จะมีคนเนี่ยนั่งเต็มลานเลย
อ๋อเป็นลานเบียร์
แต่อันนี้กูเหมาแล้ว เป็นลานอีเวนต์ก็เลยจัดอีเวนต์เนี่ยจัดวันเกิดไม่โหมเป็นลานอี้เวนต์
อ๋อ อ๋อโอ
ประมาณวันละสามแสนที่กูเช่าอ่ะไม่เอ้าไม่งั้นจะมานั่ง
เหมาเหมาทั้งวันใช่ปะ
ได้จ่ายค่า ก่อกองไฟอีก
อ๋อ
กองละสามแสน
กองละสามแสน
ใช่กี่กองละสองกอง
เย็นยังมา
โอ้
ไหวอยู่ไหนขอเด้ง
แล้วก็ จ้างพิธีกรมาด้วย
พิธีกร
มารันงานนี่ พิธีกรของพักกินข้าวก่อน
อ๋อเดี๋ยวยังไม่ถึงคิว
ได้ แล้วก็หัวหน้าสตาฟนนหัวหน้าสตาฟ
อ๋ออันนั้นฝ่ายเป็นสตาฟแบบว่าคอยจัดหาอ่า
หัวหน้าอีเวนต์ ทีมอีเวนต์นายกินข้าวมา แล้วก็จริงๆไม่มีน้ำนะเป็นลานหินปกติ
อ๋อ
อันนี้ก็คือสั่งให้เปิดเปิดวาล์วน้ำ
อ๋อมันเป็นอันนี้มาจากท่อมาจากท่อเหรอ
สั่งสั่งแรงเบาได้ สั่งแรงเบาก็เนี่ยกะว่าพอเริ่มนั่งกันได้ที่ใช่
อ่า
กูก็จะขึ้นไปบนสะพาน
อ่า
แล้วกูก็วอสั่งเลย ให้เปิดน้ำแรงๆแบบน้ำป่าเลยไอ้พัดพวกมึงไปให้หมดเลยเออ
เดี๋ยวตังเลย อ๋อ
ให้กูรอดอยู่คนเดียว
เออ เอ้ยพัดแม่งไปด้วย
เออ
ไปขึ้นรับรางวัลเนี่ยมันบอกว่า ไม่รู้ป่านนี้แม่กูน้ำป่าพัดไปแล้วหวะวะน่ะ
ว่าจะไม่พูดแล้ว
อะไร
เฮ้ย
ขอพูดแล้วกัน
เออ
อ่า
เนี่ย
พื้นที่ตรงเนี้ยหินดาดเนี่ยทำไม
อืม
ของผม
เอามึงเป็นเจ้าของเหรอ เฮ้ยยังไงอะประวัติมันคือยังไง ซื้อมาหรือยังไง
ซื้อมา
ซื้ออ๋อเท่าไหร่เนี่ย
จริงแต่ก่อนแต่ก่อนเมื่อย้อนไปถึงแต่ว่า แต่ก่อนนะให้ยายซื้อให้ก่อน
อ่า
ยายซื้อเป็นของยายแล้วยายรักผมมากก็เอามาให้ผมให้ผมแล้วแกแกยกต่อผมก็มาดูแล
อ๋อยกต่อให้มึง อ๋อ
ที่ผมอยู่บ่อยจับปลากันแหละอยู่นี่ไงมันต้องมาคอยดู
ของตัวเองที่ตัวเอง
อ๋อก็นั่นแหละอ๋อเจอแล้ว
ในที่เอง
เงินเงินโอนเข้าแล้วใช่ไหมฮะเช็คที่ผมเช่าสามแสนค่ากองไฟอีกสองกองกองละสามแสนเป็นเก้าแสนอะ
ยังนะครับยังนะยังนะครับ
เอาเงินยังไม่เข้า
ยังครับ
อ๋องั้นน่าจะรอแคชเชียร์เช็คเขาเปลี่ยน
อ่า
เข้าอยู่อันนี้เจ้าของอะคนที่ได้เก้าแสนไปจากกู
อ๋อ
นะฮะ
แต่ยังไม่เข้านะครับ
อ๋อเงินยังไม่เข้าครับ
ยังไม่เข้าบ้าน
ฮะ
อ๋อยังไม่เข้า
เข้าบ้านเลยใช่ตั้งแต่ออกมา
เข้าบ้าน โอ้ก็วันนี้ขอยืมเช่าสถานที่หน่อยนะครับผม
ก็ ครับผมได้ครับเต็มที่เต็มที่
ครับผมน้ำที่ผม ให้เปิดวาล์วมาอะไรเงี้ย ผมสั่งเปิดแรงๆอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหม
อ๋อผมผมอันนี้เป็นค่าจะสั่ง
เฮ้ยแล้วอันนี้ใครครับเนี่ย
หัวหน้าสตาฟไง
อันนี้หัวทีม
ผู้คนดูแล
อ๋ออันนี้เขาดูมาหลายงานแล้วไอ้พารากอนฮอลนี่เขาก็ดูอยู่ปะเนี่ย
ดูตลอด ดูตลอดเลยวันนี้
อ๋อ อันนี้ดูแลอยู่ที่พารากอนฮอลใช่ไหมครับ
ครับพารากอนอยู่แถวไหนครับ
พารา
แถวกรุงเทพเออ
กรุงเทพ เขตอะไรเขต
เหี้ย play safe ชิบหาย
ไอ้มันอยู่สถานีรถไฟสถานีอะไรพารากอนสถานีสะ
เชิญเขา
ฉะเชิงเทราครับ
ครับ
ฉะเชิงเทรา
ใช่ครับเพราะว่าบางทีเขาอย่า
พารากอนอยู่สถานีฉะเชิงเทรา
อย่าไปถามเขาไม่ไม่เขาอาจจะมั่วเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ
พอดีเขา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 ผมสั่งงานให้เขาไปทำหลายจังหวัด
อ๋อ
ไอ้นายยำยำตักกินได้เลยนะยำ
หลายที่ ครับ
ที่นี่เอ่อดูดกัญชาได้ป่ะครับ
ก็ตามจริงก็ มันก็ได้นะครับได้นะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบปล่อยเสรีครับ
อ๋อ
แต่ถ้ากันว่าจะดูดก็ต้องแบบขอขอ
ดูไม่ได้ ลมมันแรง
ขอไอ้นี่อนุญาตก่อน
แล้วตอนนี้มีคนดูดหรือเปล่าครับ
อ๋อ
เมื่อกี้ได้กลิ่นครับ ไม่รู้ว่าใครเลยครับที่ดูดกัญชา
รู้แล้วใคร
แม่ไปขโมยไวน์แล้วนะ
เดินตาหวานอะไรเนี่ย
เดิน
เนี่ยแม่ไปขโมยไวน์แล้วนะ
ว่าวันนี้ขำทั้งคืนแน่เลย
แม่ไปขโมยไวน์แล้วเด้อ
เฮ้ยตัวเดียวเอง ใจเดียวเอง
ฮะ ฮะ
ตะกี้ก็ตะกี้ก็ยังไม่ขำกันรูปเนื้อรูปตัวแล้ว ทำไมวะทำไมต้องรูปเนื้อรูปตัววะ อ๋อมันเปียกอ๋อมันเปียก เฮ้ยยังไม่ไหม้เว้ย
อ๋อ ไก่แล้ว เอาอันนั้นมาทาก่อน
อันไหน
ตอนนี้เราแบบว่าควบคุมไฟใช่ไหม
อ่า อบต่อนะ
โอ้โหเข้าล็อกเดิมเป๊ะไปเอาไอ้บ้าเชฟ มันเอามานั่งกันในขอนานเลย จุดเลยผม
เฮ้ยมันก็ติดอยู่แล้วนะ
อ่าจุดเลยเนี่ย
ลูกใคร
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 ชื่ออะไร ปกเก้า ปกเก้ากี่ขวบ
สามขวบ
แน่
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
น่า ขอเบิร์ดกระโหลกทีว่าเก้าดื้อว่าดื้อว่าไปโรงเรียนดื้อป่ะเนี่ย
ดื้อเปล่าบอกบอกเอาตัวดื้อเปล่าไม่ดื้อ
นี่ใช่เปล่า
ใช่ครับเดี๋ยว
มีมีแฟนยัง
ปกปกป้องมีแฟนไหม
ฮะ มี
ปกป้องมีแล้วปกเกล้าอ่ะ
ไม่มี
ไม่มี
อ๋อ
เอาแข่งอะไรนี่
รอซับเด็กปกป้องปกป้องอ่ะนะ
เฮ้ยเด็กอยู่เอายังไงเชฟผลประกอบการวันนี้
เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
ครับเปิดนี้ต้องมีสุก
ไม่รู้เหมือนกัน
ดึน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  เฮ้ย สุก กีตาร์อาจจะเกียมนิดหน่อย
เฮ้ย
ดีกว่าคราวที่แล้ว
นี่ดีแล้วเหรอเนี่ย
ดี
ดีแล้วเหรอไก่ชาโค
เอาชิม
โอ้ โคตรหอมไอ้ตุ้ย
หอมปะ
โคตรหอมอ่ะ
ไอ้ไต
หอมมากใส่มาชิม
อ่าพี่ต้าลองชิมก่อน สุกป่ะข้างใน
โคตรหอม
อ่าพี่เดย์ลองดิ
อืมอร่อยหอมมาก
อืม
หอม
อ่าพี่เดย์
เอาเลย
พริกไทยสุดยอด
อ้าวไต
เอาจานมาเอาจานมา
อะไรอะ
ไม่ขึ้น
ไมเคิลอ๋อ
พริกไทยแบบว่าเข้าถึงเนื้อ
เอาพี่กล้องเอาให้นายด้วย นุ่มเลยเนาะ ลองลอง
ไม่นิดหน่อย
โอ้ยเป็นไงถอดถอดกระดูกเลยอ่ะ นุ่มไหมนี่เต้ เต้มา
พี่เต้มานี่ก่อน
ก็ยืนเต้นไปแล้วไปแล้ว
ไอ้ไตไอ้ไตมึงเพิ่งเสียตัวมาเนี่ย
รับรองว่าซิ่ง
เอ้ย
มันแบบว่าเปื่อยมากเลย
มากินกิน
อร่อยฝนตกแล้วหลังคารั่ว
อร่อยอะไรวะ
อร่อยต้องลอง
เน่
อืมอร่อยซ้ำซาก
เฮ้ยอะไรวะ
อร่อยอีกแล้ว
นี่ พี่เดพี่เด
อืม อร่อยมากวันนี้ไม่ได้แล้ว
อร่อยอะไรวะ
อร่อยเต็มเต็ม
เอาลองดู
อันนี้เลย
เนี่ยเปื่อย แม่ลอง
อร่อยมาก
รับรองว่าซิ่งไหมแม่
อืมจริงอร่อยจริง
อ่าโอเคครับคลิปนี้ก็ไก่อบฟางแก้มือ
อ่า
ก็ค่อนข้างจะแต่มันก็เหมือนมันไหม้แต่มันไม่ได้ไหม้นะ
อ่า
มันโอเคนะ
ครับ
เมื่อกี้ไม่ไหม้นะมันสีมันดำอาจจะแบบอาจจะต้องเบาไฟกว่านี้อีกนะ
ใช่มันไหม้กรอบนอกแต่ว่าเนื้อในมันไม่ไหม้
แล้วเปื่อยด้วย
ตรงดำๆก็เอาออก
แล้วเปื่อยดี
ใช่
ถือว่าโอเค
เดี๋ยวปรับไปเรื่อย
ครับแล้วฝาก
โอเคคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆด้วยนะครับ
ไปกันเลยเพื่อนรัก แดดลมลมตกเรามาพบกันที่เก่ามีเรื่องเงาเงาหรือเรื่องเศร้าก็เอามาแชร์ ไม่ต้องระวังไม่ต้องระไว้ไม่ต้องมีข้อแม้เพราะคำว่าเพื่อนแท้มันวัดกันที่ใจข้างในเปิดเพลงเร
วิดีโอวิดีโอ
วิดีโอเต้น
ตึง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 ไหนไหนไหนอยากรู้ อายุเต้รู้ยัง
พี่เต้อายุเท่าไหร่ เออพี่เต้อายุเท่าไหร่ หกสิบหก ปีไก่ครับปีไก่
ปีไก่ ปีไก่ ถามเขาได้มีแฟนยัง
มีแฟนยัง พี่เต้มีแฟนยัง เออ มีแฟนไหม มีแฟนไหม หนึ่งคน แล้วมีแฟนยัง
ยัง
ยัง
พยิ้มยกหัวไปตามเวลา
เอ้ย อ้าวพี่ก้องเดิน
เอ้
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆนี่ครับผมเสื้อก้องทรงเอ
ครับผม
อ่าเป็นเสื้อวินเทจนะเพื่อน
ครับ
นี่ดูป้ายนี่เป็นเสื้อเปล่า
ครับ
แล้วเราเอามาสกรีนชื่อช่องเราดูคอฟิตฟิตคอเดียว ถ้าใครสนใจก็ทักเพจก้องทรงเอมาได้เลยนะครับหกเก้าเก้าพร้อมส่งนะครับผมทักมาได้เลยนะครับรับรองว่าซิ่ง
จัดไป